เอามึงยิ้มทำไมจืน
ยิ้มบ้าจิกูหายตัวเนี่ย
อ้าวเจ้าไห้เห็นหยังล่ะ
ว่าจังไดอยู่บ้านอยู่ช่องข่อยแล้วว่าเป็นโรคเป็นไข้ อยู่ดีสบายกินข้าวแซ่บจังเลยเลย มันมาหาหมอจังไดจังว่าข่อยเป็นโปลิโอ
โอ้หมอเพิ่นเรียนมาเนาะ
โอ้ยนานนาน
อ้าวเจ้าไปยังบาดเนี่ย
เป็นโปลิโอคือหมอว่า
เอา
โอ้ยหามึงเอ้ยเจ้าหมอบ่ท้วงกะบ่เป็น
นี่อีหนูบ่หูจักหยัง
หยัง
หมอเขาเรียนสูง
โอ้จี
เขาท่วงถือขึ้นหยัง
ป้าบ่ถือข้าเทจนซักเงือกเงือก
จะบ่เหยียบหมูติล่ะ
ไปเอายา
ตายแล้ว
เอากันแม่มันจะเหยียบกัน
เอาเบิ่งกันเบิ่งกัน
มองไหนเนาะยา อีกนั่งทำไม จะไปเอายา เอาแล้ว นั่งใส่เนาะ
โอกะโอโพดโอเลีย กระซกกระซน พ่อว่อเพ่เว่ มันเป็นจังไดล่ะใครไป ฮะ ใครล่ะวะ
ใช่แน่เราได้กินโปรตีนแล้ว อุ้ยอาหารทะเลจังไดจะมาสูนแตกค่ะ
แตกก็แตกแล้วห้าศาสตร์กา เขามุ่งนี่พันอูรูดน้ำตีนบนเบิดแล้ว
โอ้มันก่อมุ่งอ่ะ
ว้ายอุ้มลุ่มหมดแล้ว
ยายจื้น
ค่ะ
นั่งรอรับยานะครับ
ค่ะเอาชนิดน้ำเชื่อมนะคะ
ทำไมเหรอครับ
ไม่อยากลืดเม็ดค่ะ
อ๋อ
กลัวมันคาคอ
กูสร้างอีนี่บอกใช่เว้ย
เมาใส่หมอจะได้หนึ่ง คุณยายคนต่อไปนะครับ
คุณยายยงค่ะ
ยายยงนะครับ
อ้าวทำไมถึงหลัดคิวกูเรา
ยายยงครับผม
เอาหนูยิ่งสัน
ไปหมอที่ดีทวงแม่นแม่น
ที่ว่าทวงว่ากูเป็นหนีท่อกอชอที่กันเลย
อ๋อ
เกี่ยวกับโลกกับไพ่เลย
อันนี้หมอตรวจโรคนะครับ
โอ้ ยด่ากลัวเป็นของเพลนอยู่วัด
ห่วย พูด
ไปงาน
บุ้ยเบิ่งข้างหลังมาคือบอกพี่หยวกแค่บาท
โอ้
จังซี่ละเท่าว่าเอาหัวตะหน่อยมันเป็นจังซี่ละ
เสียแอว
เอวกันเสีย
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
เอ้าสวัสดีวะ
สวัสดี
นี่ว่าสวัสดี
คุณยายยงนะคะ
จ้า
ขอคุณหมอสอบประวัติเล็กน้อยนะคะ คุณยาย
จ้า
คุณยายอยู่บ้านอะไรคะ
อยู่บ้านไหม
ยังอ่ะ
ว่าได้อยู่บ้านคอนกรีตคือเพิ่นดอกว่ามีเงิน
โมเมนต์จังสาร หมอเพิ่นถามว่าคุณยายยงอยู่หมู่บ้านอะไรชื่อว่าหมู่บ้านอะไร
ค่ะ
ขันพูดดีๆจังสิกันสิอยู่หน้าแกนี่ละ
หน้าแก
บังตาแดงใจบ้ายน่ะเนาะ สุดแดงนี่มันแย่งผัวคน
อ๋อ
แล้วบ้านเลขที่เท่าไหร่คะยาย บ้านเลขที่เท่าไหร่คะ
ตายกำนันตู่ไปใช้นอกวันนี้เนาะ
เดี๋ยวก็ถามหากำนันมาบัดนี้
เล่าหัวจักเลขที่บ้านเนาะ อ๋อบ้านเลขที่44
44
ค่ะ
จ้า ทับสี่
ทับสี่
โอ้เลขสวยเว้ย
หมู่สี่
หมู่สี่
ซอยสี่
เอา
โอ้ยก็จักว่าบ้านอีหยังนี่จะ
อืม
กับบ้านนายแก่นี่แหละเขามา
เฮ้ย โอ้ โอ้ย
บ้านมาแขนเขาตอกสัวหลาย
แล้วคุณยายยงเป็นอะไรมาคะ
เป็นคนมา
เอา เข้าใจกันว่าอยู่
โอ้ยมันเป็นตังสั่นตัวยาย คุณหมอถามว่าคุณยายยงนี่อยู่บ้านเนี่ยมีอาการหยังบ่มีอาการเจ็บบ่ปวดบ่อาทิเช่นว่าปวดหัวบ่
ปวด
ปวดฟันบ่
ปวด
ปวดแขนบ่
ปวด
ปวดแอวบ่
ปวดแอวนี่ปวดนี่
แอวปวดแล้วท้องปวดบ่
ปวด
ปวดขาบ่
ปวด
รวมแล้ว8ปวด
อ๋อโรคละ30 บาทค่ะยาย
โรคละ30 บาท
ปวดแต่เงียวดอก เช่าแล้วปวดแต่เงียว
เอ้ามันนึกว่าปวดขา
เช่าแล้ว มันหลายลูกโทษ ขาก็เช่าแล้วย่างให้เบิ่งก็ได้นี่
โอ้ โอ้ เพราะว่าโรคละ30 บาทมันหลายโรคเลยปวดที่เหี่ยวอ่ะ โอ้ยันเสียเงิน
แล้วคุณยายยงมีอาการผิดปกติอะไรไหมคะ
ผิดอยู่จ้ะ
เป็นอะไรเหรอ
คันจ้ะ
แล้วคุณยายยงคันตรงไหนคะ
คันตรงไหนต้องบอกหมอ
ใช่บอกคุณหมอมาเลยนะจะได้จัดยาถูกค่ะ
ไอหมอเนาะ
บ่อายแล้วบอกไปเลยมันจะได้นั่น
คันอยู่ อีมีหน้านี่ละ
มันอยู่หม่องไหนอีมีหน้าเนี่ย
มันอยู่แบบอีติปิโสน่ะละ
โอ้ย
ตอนที่แตกขึ้นอย่างนั้น
โอ้ย
คันว่าได้อยู่ได้นอนหมอ คันบ่มีวันเสาร์วันอาทิตย์ นั่นบ่ว่าคันอีกเหรอ
โอ้ย
อ้าวอียงมึงอย่าไปเกลาต่อหน้าหมอมันน่าเกลียด
เอามึงมาให้กูเกามึงสิกูห่าวดีหมอ
โอ้
โอ้ย
ยแห้งหนักอย่าแห้ง
ไม่สั่งไม่มีเสียนแน่เนาะ
ยังว่า
ขั้นอุบาทอุพาโล เมื่อเช้านี่อีสานมาจากหันตาเศร้าเศร้ากำลังสิโจเข่าใส่บาตรให้หลวงพ่อ ขั้นงินงินขึ้นมา ขันชีเก่ากับหลวงพ่อกับเหลียวบ้างเนาะ ใจให้แล้วก็ยิกเอาแล้วยิกเอายิก
โอ้ มันบ่แม่นอีกแล้วกูเบิ่งอยู่นี่มันถอนขนหนูคักๆนี่แหละ
เอาแต่แม่มันสิบาทเถอะบ่แม่นของแม่กูดอก
เออ
แล้วคุณยายยงจะให้หมอทำยังไงคะ
เบิ่งให้แน่หมอ
เขาจะให้หมอ จะให้หมอตรวจให้
จ้า
อ๋อ
ผู้ชายหนีไก่ๆอย่ามาเบิ่ง
อ๋อบ่เบิ่งดอก
แต่ว่าคุณยายยงใส่กางเกงมานะคะ ไม่สะดวกแล้วค่ะ
แกออกก็ได้ตัวหมอ
แล้ว มีผ้ามาเปลี่ยนไหมล่ะ
นี่ตัว
เออเปลี่ยนผ้า
เปลี่ยนผ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา sorry
ฮะ
อียงมาสิตรวจหยังก่อ
เขาเรียกว่าตรวจภายใน
ค่ะ
ตรวจภายในเนี่ย
ตรวจภายใน
เอามันบ่อยากอายจี
อายให้หยังมันถึกแล้ว จึงยายยงเนี่ยมันถึกแล้วเขาไปหาหมอ หมอถามเขาต้องตอบตามตรง
เออ
อาการไข้ของคนเขาเนี่ยจังไข้เนี่ยมันมีหลายอย่างดิ
เออ
ได้ฝ่ายไข้บางที่ที่มีปวดหัว
แม่
บางที่ที่มีน้ำมูก บางที่ที่ไข้ยังมือเศร้าบางที่ที่ไข้ยังมือแรง
เออ เออ
บางที่ที่ปวดตามตัว
เออ
เขาต้องบอกคุณหมอไปว่าไข้แบบนี้ คุณหมอเพิ่นจังสิจ่ายยา
บอกอาการตามที่เจ้าของเป็น
อืม
ก็สิได้จับยาถือสิได้วิเคราะห์ถือ
ค่ะ
เจ้าเคยเห็นบ่บางคนไปถอนแขว
อืม
หมอถามว่าปวดเล่มไหนล่ะยายปวดเล่มนี่เล่มนี่เล่มนี่
เออ
หมอถอดออกให้มาหอดบัตรยังปวดอยู่
เออ
แสดงว่าผิดทิศอ้าวไม่ยังไง
ก็ถอดทักถอดแน่แท้สัน
โอ้ย
มันบ่แม่นยาดม
โอ้ยกูก็เบิ่งพิสูจน์ของกูแล้วเว้ย
เสร็จแล้วนะคะ
จ้า
ถ้าอย่างนั้นคุณยายยงนอนลงเลยค่ะ
ฮะ
นอนลงค่ะ
นอนลง
อืม
ค่ะ
ใส่ละลง
โอ้ย
นอนลงบ่ได้นอนกะลงแล้วก็ได้นอนหรอก
ขอโทษนะหมอ
พุ่นอยู่วัดพุ่นทั้งหลาย
ไม่ได้อาบน้ำ
โอ้ย
โอ้ยเหม็นเหรอเนาะ
โอ้กูยันหมอลาออกดูเด้อมึง
ฝากเขาอดเอาเด้อหมู
จ้า
หมอเพิ่นละเอียด
แม่น
เอาตามใจหมอ
นึกอ้าวตรวจภายในเลยเอาขามัดกันไม่บาดอยู่
อยากอายเนาะ
โอ้ย
คุณยาย
จ้าเออ
คุณยายนอนแบบนี้คุณหมอตรวจไม่ได้นะคะ
เอา
นอนใหม่ค่ะ
นอนหงายนอนหงาย
ให้นอนหงายนะคะ
เฮ้อหงายจี
อืม
เอาเอา
โอ้ย
มันสิ
นอนหงายยังบอกขามัดกันไปตรวจได้บ่บ่อย
เดี๋ยวคุณหมออีสานจัดการมันเอง
คนว่าเนี่ย
บอกมัน
อีหามึงเอ้ยตรวจภายในภายในเสียวขาหนีบกันได้มาสิตรวจได้ที่ภายในนั้น
หมอเพิ่นเห็นอยู่ตัวเพิ่นหูจักตัวอีปอบ
เอ อบ่หูจักมึงตั้งปึกเนาะปึกหักเนาะนอนทำไม
ท่าไหนอีปอบ
นอนทามึงนอนกับผัวมึงนั่น
อืม
สร้างปึกหลายก็ได้
เออมันจะดีตรวจได้
นอนกับผัวกูอะเอาไปเลย
โอ้ย
แน่แน่แน่อีหมด
ตามบายรถหมอ
อีไฟ ไฟ
ฮะ
หมอบลง
หมอไปหยัง
เขาเจ้าสิยิงปืนไงเดี๋ยวหันน่ะ บ่เห็นติปากกระบอกดำปื้อปื้อ
โอ้ยหาเอ้ย
มึงอย่าตัวกูว่าแม่นยิงปืนไงมึงมานี่มานี่
ไม่หยังอ่ะ
กูสิพาเล่นกีฬา
เอากีฬาอะไรเฮ้ย
กูสิพาแข่งอันกูสิพาแข่งสนุก
เอา ว้าย เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าฟ้าว
แข่งเลยวะ
อย่าฟ้าวแทง ให้ลูกมันนิ่งก่อน
เอาทำไมมันติดชิงแท้
จังหวะ เล่นดีๆนะ
กิน เดี๋ยวก่อนกินสีหรือกินแดง
กินสีกินสี
สีแดง
เอาสีดำแต้มจังหลาย
โอ้ดำกินบ่ได้มันกันสนุกดีดี ดีกันอ่อนตอนเลย
แต่มันสิได้แท่งง่ายว่าเดี๋ยวนี้กูสิได้เรียนน้ำ
เอารถนะ
เอาเลยชัวร์ ฟ้าว
ไม่เห็นอย่างนี้ฝ่าย
แข่งสนุก
สนุกแม่มันติผู้จักลูกโบลิ่งกูติ
โอ้
ใช่แล้วหมอ
คุณยาย
จ้าเหรอ
คือว่าคุณหมอไม่ได้เอาเครื่องมือมาด้วยนะคะ
เห็นจากไหนครับหมอ
ไปตรวจที่อนามัยดีกว่านะคะ
ที่ขออยากแก้คันนะครับ
ค่ะ
เอายายังดีเหรอ
อย่ามอง
ยามอง
จ้า
เอามันจะบ่แสบไปยังติ
แสบกระช้างแม่มัน
เอาขนมมักแสบมึงคือบ่หักบักพริกดิบมันท่าโลด
มาพริกก็เป็นแนวท่าอีปอบมาพริกแนวกิน
เอาท่า